ได้บ่าวโบ้มาไม่ทันนะครับนึกว่าจะมีวันที่สิบเก้ามี เอฟ ซี บอกว่าวันที่สิบเก้าวันไหลบางแสน Hello Hello วันไหลบางแสนเด้อพี่น้องเด้อตอนนี้ก็เป็นเส้นทางที่จะลงไปหาดบางแสนเด้
ไหว ว้าว
สบายดีทุกท่านครับผมครับผมนะสบายดีแตงอ่อนสาวลาวจากสวรรณเขต
ว้าว
สวัสดีค่ะ
อันนี้ก็เป็นสายสายดมสายสายลมเด้อพี่น้องเด้อั
สายลมสวัสดีคร บฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
นะ เป็นทีมงานอีกหนึ่งทีมงานที่มีเรื่องเล่าอะไรก็เรื่องเล่าในสถานที่ที่น่าสนใจของเมืองไทยนะเป็นการแลกเปลี่ยนระหว่างมิตรภาพไมตรีฝั่งลาวกับฝั่งไทยสิ่งใดดีก็เอามานำเสนอเนาะพี่น้องเนาะ
ว้าว ว้าว
แล้วก็มีเรื่องเล่าสิ่งที่น่าตื่นเต้นเพราะว่าบ่าวไทยเพิ่นไปฝั่งลาวมาแล้วเด้
ว้าว
เดี๋ยวมีมีเรื่องเล่า
ใช่
มาเราสู่กันฟังมื้อนี้ก็ถือว่าได้รับข่าวนะฮะว่าจะมีงานเล่นสงกรานต์นะฮะที่หาดบางแสนนะฮะอยู่ที่อ่าเทศบาลเมืองแสนสุขจังหวัดชลบุรี
ว้าว
ตอนนี้ก็ถือว่าปกติแล้วบางแสนนี่รถจะหลายเด้แม่นบ่อ้าย
ใช่นี่ถือว่าเข้ามาได้ถือว่าถือว่าโชคดีนะเนี่ย
ยังไม่เห็นมีเล่นสงกรานต์กันเลยหรือว่าอากาศร้อน
อันนั้นจะอยู่ทะเลแล้วอยู่ริมหาดแล้ว
โอ
ลงลง้ไปทะเลกันแล้ว
หรือว่าหมดแล้วเรามาไม่ทันวันนี้เป็นวันที่สิบเก้าเมษายนนะฮะท่านผู้ชมครับบรรยากาศของบางแสนนะฮะวันนี้เราจะมาสัมผัสกับบรรยากาศของการเล่นสงกรานต์หรือว่าวันไหลวันไหลบางแสนนะฮะได้ยินแต่ข่าวหรือได้ยินแต่สื่อทางทีวี
อืม
แต่มื้อนี้ได้มาสัมผัสกับบรรยากาศจริงใส่เนาะคือบ่เห็นน้ำจักเม็ดจักแอะแตงอ่อนเฮ้ย
<laughs> ยังบ่เห็นคนเลย
เอ้ยใส่ล่ะใส่ล่ะมีแต่ทะเลแล้วก็ทะเลอันนี้คือบรรยากาศสดๆเลยเลยพี่น้องเอ๋ยนะฮะท่านผู้ชมอาจจะจดจ่อรอคอยเพื่อจะเบิ่งบรรยากาศของการเล่นสงกรานต์เฮ้จบไปแล้วหรืออ๋อมีพระเจดีย์ทรายอยู่ด้านล่างเดี๋ยวเราลงไปดูสัมผัสกัน
อ่าเดี๋ยวลองไปดูนะยังไม่น่าจบนะ
ยังไม่จบยังไม่จบหาที่จอดก่อนวันนี้เราได้รับการสนับสนุนจากช่อง YouTube และก็แฟนเพจสหายสายลมนะฮะท่านผู้ชมนะฮะกดเข้าไปดูนะฮะสหายสายลมนะฮะจะมีมิตรภาพดีๆนะฮะไทยลาวครับไทยลาว
อ่า
ถึงแล้วบางแสนนะแตงอ่อนขอ
ว้าว
รัก
เสียงหน่อยเร็ว
รักนี้ที่บางแสน <laughs> ไม่รู้นะ
ขอเสียงสาวแตงอ่อนปะพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วจ้าไป
พาแตงอ่อนมาสงกรานต์วันไหลที่บางแสนนะเฮ้ยวันไหลหมดหรือยังเดี๋ยวไปถามก่อนไปถามก่อนนะพี่น้องเอ้ยคือเงียบๆ โอ้โห ยังครับเอ้ยสงกรานต์หมดหรือยังครับเนี่ย
หมดแล้ว
หมดแล้ว
เมื่อวานนี้หมดเมื่อวานนี้วันไหล
วันเดียวเหรอฮะ
ก็มีสิบหกสิบเจ็ดสองวันไง
สิบหกสิบเจ็ด
ที่ประกวดแล้วเนี่ยประกวดเสร็จเมื่อวาน
โอ้ <laughs> จบแล้วจบแล้ว โอ้ยไม่มีครับวันนี้วันไหลมาวันไหลแต่ไม่มี อันนี้คือบรรยากาศที่บางแสนนะฮะท่านผู้ชมครับเงียบเหงาวันนี้เพราะว่า สงกรานต์ วันไหลจบไปแล้ว แต่ว่าก็จะมี อ่ะ น่าจะเป็น ดี เจ Design นะครับ อ๋อ นี่ครับท่านผู้ชมครับบรรยากาศของ น่าจะเป็น เจ Design อันนี้อันดับสอง อันนี้ รองชนะเลิศอันดับสอง เอาละท่านผู้ชมครับตอนนี้ก็ถือว่าจะพาท่านผู้ชมมารับชมเจดีย์เนี่ยอันนี้ รองชนะเลิศอันดับหนึ่งโอ้ เป็นผลงาน ที่ จากจังหวัด พระนครศรีอยุธยาเนี่ยฮะ พระพุทธรูปในรากต้นโพ โอ้โห มาไม่ทันวันไหลครับท่านผู้ชมครับ มาฝั่งนี้กันนี่ฮะฝั่งนี้ โอ้โห คือวันไหลเขาจะมีสิบหก สิบเจ็ดครับท่านผู้ชมครับ แต่เสียดายบ่าวโบ้มาไม่ทันนะครับนึกว่าจะมีวันที่สิบเก้ามี เอฟ ซี บอกว่าวันที่สิบเก้าวันไหลบางแสน โอ้โหงดงามมากครับ อันนี้ก็จะเป็นทำจากทรายนะครับ โอ้ มีนี่ด้วย อันนี้ก็จะเป็นธนาคารธนาคารออมสิน เข้ามาดูใกล้ๆก็จะมีปูนะครับ แล้วก็จะมีถุงเงิน วันนี้ลมแรงมากเลยฮะคลื่นทะเลซัดสาด สวยงามทั้งนั้นเลยครับท่านผู้ชมครับ ก็ยังมีให้ชมนะฮะ จะมียาวไปถึงฝั่งนั้นเลยครับ
จะไปไหนถามมาดิ เออไปใหญ่เลย
โอ้โหพี่น้องเลยนะฮะ สุดเจ๋งเลยครับฝีมือคนไทย
มันหลงนะเว้ย
สุดยอดครับสุดยอด งดงามนะฮะนี่แหละคือความเก็บรายละเอียดที่สวยงามนะครับความที่คนไทยนะฮะไม่เหมือนชาติใดในโลกนะครับ ท่านผู้ชมเบิ่งที่แล้วครับพี่น้องครับความปราณีตและก็รายละเอียดที่ เฮ็ดลงไปแล้วก็เก็บลงไปเนาะพี่น้องเนาะ โอ้โห มาฝั่งนี้พี่น้องฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็จะเป็นเจดีย์ชัยมงคลนะครับ โอ้ เป็นเจดีย์ที่ทำขึ้นจากทรายนะฮะท่านผู้ชมครับ ฝั่งนี้เลยบ่าวโบ้ชอบฝั่งนี้เลย มังกรนะครับ โอ้ สององค์นี้น่าจะเก็บกลับไปแล้ว ฝั่งนี้ก็จะเป็นมังกร มีทั้งส่วนหัวและก็ส่วนหาง มองไปทะเลคลื่นอย่างแรงเลยครับ สายลมกระแทกใส่กับคลื่น ซัดสาดเข้าริมฝั่ง อยากให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะครับ ความประณีตนะครับความละเอียดนะครับความที่เป็นลวดลายไม่เหมือนใครของ ของไทยนะครับ ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับที่ ช่างฝีมือจะมาแกะลวดลาย ทรายให้เป็นรูปร่าง และศิลปะที่ งดงามลงรายละเอียดที่ แบบประณีต โอ้โห อันนี้รูปทรงเหมือน อยู่ที่ร้อยเอ็ดนะครับ อันนี้เป็นมหาเจดีย์วัดแสนสุข มีลิงด้วย อันนี้พระพุทธบาท วรวิหาร โอ้โห อันนี้ พระธาตุ นครศรี เดี๋ยวยังมีอีกครับยังมีอีกฝากฝั่งหนึ่งนะฮะในส่วนที่นำกลับไปแล้วก็มีนะครับท่านผู้ชมครับ วันนี้บางแสนคลื่นก็ถือว่าเยอะนี่ฮะอารมณ์ก็ถือว่าแรงอยู่ครับท่านผู้ชมครับ ก็วันไหลบางแสนก็จบลงไปแล้วครับพี่น้องครับ แต่ก็ยังมี เจดี เจดีไซน์นะฮะที่ งดงามและอ่อนช้อย โอ้ ชื่นชมฝีมือคนไทยเนี่ย เฮ็ดออกมาได้ดี ยังมีอีกฝากฝั่งหนึ่งเดี๋ยวบาวโบสิย่างไปแล้วก็ ไปถ่ายภาพ มาฝากพี่น้อง เสียดายบรรยากาศของการเล่นน้ำ มาบ่ทันเนาะ ตัวเองก็คิดว่าวันที่สิบเก้านะฮะวันไหลบางแสน อันนี้ก็น่าจะเป็น ยานอวกาศนะฮะ โอ้โห
พี่ไม่รับยำอะไรเพิ่มสักจานหนึ่งหรอ
เหมือนปลากระเบนเลยครับ
หอยนางรมยำไข่ปูยำไข่แมงดามีนะของคุณเหรอ
ฝั่งนี้ก็จะเป็นมังกร อันนี้ก็จะมีขวดน้ำนะฮะ แล้วก็จะมีสุ่มไก่ แล้วก็จะมีล้อรถ อันนี้ก็จะเป็นเรือนะฮะ เป็นงานศิลปะจากเทศบาลนะฮะ มีปูด้านล่าง โอ้โห สื่อออกมา สวยงามครับ กลุ่มประมงเรือเล็กนะฮะ เทศบาลเมืองอ่างศิลา อันนี้ก็งามครับ งามมากเลยครับ เหมือนม้าน้ำเลยครับ เสียดายโอกาสดีๆนะครับ เสียดายโอกาสของ การที่ได้มารับชมบรรยากาศของการ เล่นน้ำสงกรานต์นะครับวันไหลที่บางแสน ถึงอย่างไรก็แล้วแต่นะครับ ได้มาแล้วก็จะเก็บภาพบรรยากาศ ให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะฮะท่านใดที่ยังไม่เคยมานะครับว่าเจดีย์ทรายเป็นยังไง ฝั่งนี้ก็จะเป็นถ้วยรางวัลนะครับ โอ้โห ตอนนี้บรรยากาศของการพักผ่อนเล่นทะเลนะครับ นักท่องเที่ยวก็พาเพื่อน พาลูกพาหลาน พาแฟน พาพ่อพาแม่นะครับ มาเล่นน้ำนะครับ ในช่วงวันหยุดนะฮะ ท่านผู้ชมท่านไหนที่ พลาดโอกาสก็ต้องรอปีหน้าเนี่ยฮะ บ่าวบุ๊กเองก็ถือว่าพลาดโอกาสอย่างใหญ่หลวงเลยครับ กะไว้ว่าวันที่สิบเก้าจะมาชมบรรยากาศของ อ่าการเล่นน้ำสงกรานต์วันไหลที่บางแสน แต่ก็ได้เห็นภาพศิลปะและก็ฝีมือของคนไทยนะฮะที่มีลวดลายและก็ความประณีตที่ไม่เหมือนใคร เดี๋ยวจะตามหาแตงอ่อนก่อนว่าแตงอ่อนไปไหน เดินตามหาแตงอ่อนว่าแตงอ่อนไปไหน
น้ำมันน้อย ก็ซัดเข้าเนอะเขาก็เก็บเนอะ
ซัดเข้า
อีกหนึ่งบรรยากาศนะฮะสำหรับหาดบางแสน ชลบุรีนี่เองเนี่ยท่านผู้ชมท่านไหนที่เคยมา ก็ อาจจะนึกถึงภาพบรรยากาศ อาจจะเป็นความหลังหรือว่าท่านผู้ชมท่านไหนที่ไม่เคยมาก็จะได้เห็นนะนี่คือบางแสน
ป้าไปเกลี้ยงแล้วสองกิโลไม่มีแล้ว
ลมเย็นมาก
ยิ่งเย็นยิ่งยิ่งอากาศดีค่ะนี่น้ำกำลัง
แต่ก่อนเห็นทะเลหรือยัง เป็นไงเห็นทะเลหรือยัง
เห็นแล้วเห็นจนบ่อยเห็นบ่อยแล้ว
กลับไปกลับบ้าน
จะพาไปเลาะกินอะไรหน่อย
กราบเสียเสียใจไม่เห็นเลย
ไป
ค่อยกลับ
กลับบ้านไปหางานกัน
กลับบ้านไปหางานใช่กลับบ้านไปหางานดีกว่า
เขาบอกว่าแต่ก่อนพูดมานี่กระแดะหรือเปล่า
ฮะ
กระแดะไหม
กระแดะบ้า
ตกงาน
หมายความหมายคืออะไรกระแดะ
มีเม้นหนึ่งอ่ะมาเม้นอ่ะ
ว่าหนูกระแดะเอ้า หมายถึงกระแดะเลยตกงาน
อืม
ความหมาย
ป่ะป่ะ
ความหมายของกระแดะคืออะไรไม่รู้
ไม่เพราะว่าพูดให้มันน้อยๆอย่าพูดเยอะเขาบอก
เอ้า หรอ ขอโทษด้วย
ไปกลับบ้านกันท่านผู้ชม กลับบ้านแล้วมื้อนี้มาบ่พองาน บ๊ายบาย บ๊ายบายสหายสายลม
บ๊ายบายครับ ตั้งใจมาเนาะโอ้พาน้องมาเที่ยว
ไม่เจอ
งานหมดกันเมื่อวาน
งานจบไปแล้วครับเมื่อวานนี้ครับงานวันไหลที่บางแสนวันนี้เราก็ถือว่าพลาดโอกาสอย่าง ยิ่งใหญ่นี่ครับก็จะรอคอยอีกต่อไปปีหน้าไม่พลาดแน่นอนครับท่านผู้ชมครับ อันนี้คือถนนบางแสนนะฮะเลียบ ทะเลหาดบางแสน สำหรับคลิปนี้บ่าวโบ้เองก็จะเดินทางกลับแล้วครับท่านผู้ชมครับเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจนะฮะกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะฮะสิ่งที่สำคัญสนับสนุนบ่าวโบ้ด้วยการไม่กดข้ามโฆษณาครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับ